เอ้ยอากาศร้อนจังเลยนั่งพักดีกว่า เฮ้ยหยิบน้ำขึ้นมากินสิ เฮ้ยกินน้ำ เฮ้ยน้ำZT รสองุ่นอร่อยมาก
น้ำดื่มZT รสองุ่นสามารถไปดาวน์โหลดแอดออนได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมโอ๊ตZTพาเดานะครับผมโอเคก็คลิปในวันนี้เราก็จะมา ยังไงก็ตามที่ทุกคนได้ รับชมอะไรวะ ประสบการณ์การเจอผีนะโอเค ซึ่งผมก็จะพาไปดูเลยว่าผมเจอจุดไหน บ้างแต่ ให้ดูสั้นๆไม่นานโอ๊ยอะไรตัวระแวง คือถามว่าผมกลัวผีไหมก็ตามที่ผมเคยบอกว่าผมไม่กลัวผี แต่ผมกลัว <laughs> จิ้งจกสีดำตัวใหญ่ๆมีจุดหลายจุดไม่ใช่จิ้งจกแล้วล่ะมันตุ๊กแกแล้วโอเคนั่นแหละ ทำให้ผมชวนถึงตอนที่ผมอยู่ประถมตอนที่ผมอยู่ประมาณป.3 ผมก็ทำช่อง YouTube ไปเลย โอ้ เนี่ยแหละ อันนี้โอ้จะเจอหรือเปล่าเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยจะเป็น บันไดลงมาใช่แล้วก็ข้างๆจะมี ประตู เจออะไรก็อย่าทักนะทุน ไม่มาให้เจอหรอก โอเค อันนี้คือจุดแรกนะทุกคนอันนี้คือจุดที่2เนี่ย ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมประมาณจุดเนี่ย และซึ่งผมมากดของก็คือมาตรงนี้ก็ได้ ก็คือผมมากดของที่ ผมก็เดินมาต่อแตะตอนแรกผมเดินไปฝั่งนู้นนะผมไม่ได้เดินฝั่งนี้ผมเดินไปฝั่งนู้น ผมก็เลยเดินต่อแตะต่อแตะต่อแตะเดินต่อแตะต่อแตะเดินถอยหลังให้ <laughs> มองถอยหลัง โอเคจะสะดุดเลยไม่สะดุดโอเค คลิปนี้ทุกคนแบบฮะจะเดินถอยหลังทำไมเดินดีๆละ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมมากดของนะทุกคน ก็คือจุด นี้ คือ ตรงนี้คือ ไม่มีอะไรแต่ ไอจุดที่ผมเจอคือตรง ยามก็คือมันก็คือ ตู้กดของจะอยู่หลังป้อมยามนะ โอเค แล้วผมก็ขออนุญาตไม่บอกที่อยู่นะทุกคน โอ้เสียงรถดังมาก ไม่รู้ว่าใน คลิปวิดีโอจะได้ยินหรือเปล่า ผมก็กำลังจะเดินกลับเนี่ยผมก็สามารถออกมาเนี่ยผมก็เดินออกมา ทางนี้ได้ เนี่ยจะมีจุด โอ้ข้างในโรงงานนี้จะมีจุดที่ผม ไม่สิผมไม่ได้เจอก็คือเป็นเพื่อนของผมเจอเพื่อน ที่เป็นพี่ของเซฟ นะทุกคน แต่ก็ จะเรียกว่าพี่น้องก็ไม่ใช่เรียกว่าน้าหลาน ก็คือคนละแม่ คนละพ่อคนละแม่นั่นแหละ ก็คือเป็น ผมขออนุญาตอธิบายแบบนี้เป็นลูกของพี่ของมิ้นอีกที ก็เลยเรียกเป็นหลาน ใช่ โอเคแล้วก็จะขึ้นไปไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีตุ๊กแกเนาะโอเค ตุ๊กแกไม่ค่อยจะอยู่ตรงนี้หรอก นะทุกคนที่เจอผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เนี่ย โอเคก็สำหรับที่นี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเย้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอีปกติในคลิปเราจะไม่ค่อยพูดกันเนาะ ปกติแบบจะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเย่แค่นี้ อันนี้คือแบบมีกดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามด้วยอ่ะ ไปแล้วบาย